ก็วันนี้ผมจะพามาแนะนำกับอีกหนึ่งคันนะครับ กับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆ แล้วเป็นโปรโมชั่นที่ขายดีที่สุด หลายเดือนติดต่อกันนะครับ กับโปรโมชั่น 29,000 บาทนะครับ กับวันนี้กับรถรุ่น Space Cab 1.9S นะครับ สีขาวคันนี้ คอยติดตามชมได้เลยฮะกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆ เพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะ ทาง channel ของ YouTube ช่องนี้ฮะ ช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดง เป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แล้วก็ใช้เงินดาวน์ในการออกรถน้อยที่สุดได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook ฮะ อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาแนะนำกับอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นที่แต่งเสร็จแล้วฮะกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 29,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้นะครับว่า 29,000 บาท ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ ไปเลยฮะ นี่ครับ คันนี้ก็คือรุ่น Space Cab 1.9 S สีขาวนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ นี่ฮะ คันนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมมิติด้านนอกก่อนนะครับ นี่ฮะ มองจากภายนอกคันนี้ก็คือใส่ล้อ RE 30นะครับ นี่ฮะนี่คือสเต็ปใช้เงินออกรถเพียงแค่ 29,000 บาทนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีควบคู่กับรุ่น Space Cab 1.9 lda นะฮะ นี่เริ่มด้วยล้อคันนี้ก็คือล้อที่ใส่ล้อ RE 30คันนี้ก็คือใส่ซีรีส์ยาง2 35 4 58นะครับ สเปคนี้ก็คือไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับ กดหน้าลงมา 2 นิ้วนี่ความสูงลูกค้าสามารถสั่งได้ครับ จะนิ้วหนึ่ง2 นิ้ว อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าชอบเตี้ยก็2นิ้ว ถ้าชอบสูงหน่อยก็1นิ้วนะครับ หรือไม่โหลดก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ส่วนด้านหลัง นี่คือด้านหลัง ด้านหลังคันนี้ก็คือใส่ซีรีส์265 40 18นะครับ นี่คันนี้ก็คือโหลดกดหลังลงมา3นิ้วนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบครับ สามารถบอกสเต็ปการโหลดได้นะฮะโปรโมชั่นที่ลูกค้าสามารถออกแบบการตกแต่งเองได้นะครับ นี่ส่วนด้านหลังโปรโมชั่นที่ได้ 29,000 บาทนะครับ คันนี้ก็คือใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีท่อซิ่งนี่ฮะ นี่ อันนี้คือท่อซิ่งปลายไร้นะฮะ อุปกรณ์ท่อซิ่งก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้นะครับ ตรงนี้ไม่เคยบังคับลูกค้าอยู่แล้วอยู่ที่ความชอบนะฮะอุปกรณ์ชิ้นนี้ นี่คือมิตินะฮะหน้า2หลัง3ความสูงความเตี้ยก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมด้านใน สำหรับด้านในคันนี้โปรโมชั่น 29,000 บาทที่ได้นะครับ เริ่มต้นด้วย Diffie OBD นะครับ นี่ฮะ Diffie OBD 6 จุดนะครับ 6 ตัว สามารถวัดค่าได้หมดนะครับรวมทั้งวัด boost ได้ด้วยนะครับ นี่ติดตั้งให้เรียบร้อยอันนี้คือ 29,000 ได้แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนวัด boost ฝั่งนู้นตอนนี้จะไม่มีให้แล้วนะครับเพราะว่าวัด boost สามารถมองค่าจากตัว OBD ได้เลยนะครับนี่ ส่วน นี่ฮะตรงที่เบรกกับที่เหยียบคลัตช์ก็คือจะมี ตัวตัดระบบไฟฟ้าให้ด้วยครับเป็นระบบ safety นะครับตัวนี้ก็คือเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นที่ทาง ผมก็คือแถมให้ลูกค้านะครับนี่เป็นอุปกรณ์ระบบความปลอดภัยนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นมิติของรถรุ่น Space Cab 1.9S นะครับภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้จอ Android ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้ครับสำหรับโปร Android ก็มีให้เหมือนกันนะฮะแต่อุปกรณ์ ก็จะถูกตัดทอนออกไปนะครับตรงนี้ สำหรับเงื่อนไขตรงนี้ก็สงสัยตรงไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับ นี่ แคปเปิดได้กว้างขวางสำหรับรุ่นนี้ รุ่นแคปของ ISUZU ก็เปิดได้90องศาเหมือนกันครับเนี่ยฮะ เนี่ยนี่คือมิติของรถคันนี้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีควบคู่ไปกับรุ่น lda นะครับส่วนมาก ISUZU รุ่น เตี้ยทั้งหมดจะขายดีหมดเลยนะฮะ นี่สำหรับรุ่น Space Cab รุ่นนี้ สีที่มีวางจำหน่ายในรุ่น 1.9 S ก็จะมีอยู่ 2 สีนะครับ มีสี ขาวแล้วก็สีบรอนเงิน สีบรอนเงินราคาจะแพงกว่าสีขาว 7,000 บาทนะครับ ส่วนในรุ่นเครื่อง 3,000 ก็จะเพิ่มอีก1สีก็คือเป็นสีเทาดำนะครับ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่แล้วก็ เลือกเฟ้นอยู่ว่าอยากได้รถยี่ห้อไหน ก็แนะนำเป็นอีซูซุป้ายแดงนะครับ มีโปรโมชั่นที่สามารถลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับ ทั้งการอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็การ ผ่อนใน rate ที่ลูกค้าไหวนะครับ แล้วก็ใช้เงินดาวน์ใน rate ที่ลูกค้าพร้อมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ลูกค้าสามารถกำหนดเองได้นะครับ ลูกค้าสามารถทำเรื่องก่อนได้โดยที่ไม่ต้องวางเงินจองนะครับ เพราะว่า เอกสารทั้งหมดเดี๋ยวทางผมก็จะดูให้เบื้องต้นนะครับสำหรับการจัดไฟแนนซ์หรือ ลูกค้าสงสัยตรงไหนก็แวะเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่องทางที่ติดต่อก็จะมีช่องทางหลากหลายนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ตรงนี้แหละ ก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ว่าช่องทางการติดต่อช่องทางไหนที่ลูกค้าสะดวกที่สุด ก็แวะเข้ามาได้เลยนะฮะ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ในช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะฮะว่าผมจะมารีวิวรถคันไหน แล้วก็มาแนะนำโปรโมชั่นรุ่นไหนแล้วก็หรือว่าผมจะไปส่งมอบที่ไหนก็คอยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ